เผยภาพถ่ายพิสูจน์ว่ากระโปรงของสาวๆเกิร์ลกรุ๊ปนั้นเนี่ยสั้นลงเรื่อยๆนะครับ หัวข้อข่าวสกู๊ปวันนี้นะครับมาจากเว็บไซต์ Koreanbo นะครับในขณะที่อุตสาหกรรม Kpop เนี่ยยังเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ดูเหมือนชุดบนเวทีของเหล่าสาวๆเกิร์ลกรุ๊ปนั้นก็เริ่มหดลงเช่นกันนะครับ ปรากฏการณ์เหล่านี้ก็เป็นที่จับจ้องของเหล่าๆแฟนคลับนะที่แม้จะชื่นชมผลงานของพวกเธอแต่ก็ไม่สบายใจและเป็นห่วงสาวๆว่าจะอึดอัดกับเทรนด์ชุดเซ็กซี่เหล่านี้เริ่มมีกระแสเกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยเมื่อมีการถ่ายภาพของกลุ่มไอดอลที่ตอนนี้ยุบวงไปแล้วนะอย่างวง Delight นะครับซึ่งถูกแชร์ในโลกออนไลน์เป็นภาพที่สาวๆเนี่ยกำลังฝึกซ้อมในสตูดิโอนะครับและที่มันดึงดูดผู้ชมได้จำนวนไม่น้อยกลับเป็นชุดของกระโปรงสั้นนะเต๋อเลยแทนที่จะเป็นท่าเต้นที่ยอดเยี่ยมหรือความทุ่มเทของพวกเธอนั่นเองนะพูดง่ายๆว่ามันไปโฟกัสผิดจุดนั่นเองนะครับโดยชาวเน็ตในขณะนั้นเนี่ยก็ต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันหลากหลายว่าบางคนก็เหน็บว่ากระโปรงของพวกเธอเนี่ยสั้นจนเกินไปนะจนคล้ายกับเสื้อยืดมากกว่าชุดเดรสนะอย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็กลายเป็นกระแสและมีคนชื่นชอบมากยิ่งขึ้นนะครับ และตั้งแต่นั้นมานะครับเทรนด์กระโปรงสั้นก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในหมู่ไอดอลสาวแห่ง Kpop มีภาพและคลิปของสาวๆหลายคนในกระโปรงสั้นเนี่ยถูกแชร์มากขึ้นเรื่อยๆ อาทินะครับอย่างเจนนี่วง Blackpink Oh My Girl You Are และรวมถึงสาวๆวง ทไวซ์ นะครับที่มีภาพลักษณ์สดใสน่ารักเองเนี่ยก็ถูกจับจ้องนะในเรื่องของกระโปรงสั้นเช่นกัน อย่างไรก็ตามนะครับแม้จะมีคำชมว่าชุดที่ใส่เนี่ยดูเซ็กซี่แต่ก็มีแฟนๆนะครับแฟนคลับเนี่ยไม่น้อยเลยนะที่ออกมาวิจารณ์สไตลิสต์นะว่าที่จัดชุดลักษณะแบบนี้ให้สาวๆไอดอลใส่เนี่ยมันดูว่ามันเหมาะสมหรือเปล่านะเพราะพวกเขาคิดว่าพวกเธอเนี่ยน่าจะอึดอัดอย่างเช่นสไตลิสต์ของ Red Velvet ในอดีตนะครับที่ได้รับคอมเมนต์ในแง่ลบอย่างมากนะครับเพราะแฟนๆคิดว่าไอดอลของพวกเขาเนี่ยดูไม่สบายใจเลยนะที่ใส่ชุดเหล่านี้และนี่คือสกู๊ปข่าวของทางเว็บไซต์ Koreanbo นะพูดถึงเรื่องกระโปรงสั้นขึ้นเรื่อยๆของเหล่าไอดอลสาว Kpop นั่นเองนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน